คุณคิดถึงเขาและเขากำลังคิดถึงใคร ก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการ random นะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครที่ไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อย คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ พลังงานของคุณตอนนี้ความรู้สึกของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ดูจากพลังงานนะ คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้น่าจะกำลังมีปัญหาในเรื่องของความรักที่มันอาจจะมีคน บางคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์คุณก็เป็นไปได้นะหรือเป็นไปได้ว่าบางคน อาจจะมี คนที่3คนที่4มาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของคุณ หรือบางคนอาจจะเป็นไปได้ว่า คุณอาจจะรอคอยความชัดเจนจากใครบางคน หรือใครบางคนที่มาดูคลิปนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีคู่แข่งในเรื่องของความรักทำให้คุณสับสนว่าตอนนี้ คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ และเขากำลังคิดถึงใครอยู่นะคะอ่ะขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะ ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณกันบ้าง ดูจากพลังงานต้องบอกว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเป็นความรู้สึกอะไรใหม่ๆนะต้องบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเขากำลังจะอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ คงอยากจะชัดเจน อยากจะเคลียร์อยากจะทำอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้นแล้วแหละนะคงไม่อยากให้มันคาราคาซัง หรือว่าอยากให้มันเป็นคลุมเครือแบบนี้ไปอีก ไปนานๆหรอก มันเหมือนกับเขาก็อยากจะชัดเจน อยาก จะทำให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนมากขึ้น อยากจะเด็ดขาดสักทีแล้วแหละนะความรู้สึกของเขาตอนนี้น่าจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ถามว่าเขาคิดถึงใครนะตอนนี้คุณคิดถึงเขาอยู่และเขาคิดถึงใครอยู่อ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ดูจากพลังงานเนาะถามว่าคิดถึงใครอยู่ต้องบอกว่าตอนนี้นะสิ่งที่เขาคิดคือ มันเหมือนเขาคิดถึงหลายๆฝ่ายอะถามว่าคิดถึงคุณไหมคิดถึงนะ คิดถึงคนหลายๆฝ่าย คิดถึงภาพรวมของความสัมพันธ์นี้ว่าจะทำอย่างไรดีให้ทุกฝ่าย ทุกคนโอเคและดีดีที่สุด รวมไปถึงตัวเขาเองด้วยนะคะ ถามว่าเขาคิดถึงใครนะต้องบอกว่าเขาคิดถึงหลายๆฝ่ายอย่างที่บอกไปนะแล้วเขาคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่า ดูจากพลังงานคิดถึงนะ ในแผนของเขาในความรู้สึกของเขาก็มีคุณอยู่ ในความรู้สึกนั่นแหละ มีคุณอยู่ในความคิดถึงเขาด้วยนะเขาคิดถึงคุณด้วยนะเพราะอยากให้คุณแฮปปี้มีความสุขมากที่สุดนะสุดท้ายขอยืนยันอีกทีหนึ่งเขาคิดถึงใคร ดูจากพลังงานต้องบอกว่าเขาคิดถึงคุณเหมือนกันนะเพียงแต่ตอนเนี้ยเขากำลังพยายามจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีที่สุดแค่นั้นเองกำลังหาหนทาง หาวิธีที่จะทำให้ทุกๆอย่างมันดีที่สุดสำหรับทุกๆฝ่ายรวมถึงตัวคุณด้วยนั่นเองนะใครทำนายอย่าลืมพิมพ์ทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้